โอ้โหทางขนานไม่รู้ติดอะไร ผมต่อมาตั้งแต่ตรง หน้าฟินมอร์อ่ะ นี่อยู่บนเนินเนินกิมบวยเนี่ย น่าจะรถเกิดอุบัติเหตุอีกหรือเปล่าเนี่ย แล้วช่วงเย็นด้วยหางแถวน่าจะเลยฟินมอร์ไปแล้วมั้งน่าจะถึงไอ้สะพานกลับรถเคไลแล้วมั้งท่า ไม่รู้รถเกิดอุบัติเหตุตรงไหนเนี่ยมันติดแบบว่า คือนิ่งนิ่งเลยนะนิ่งแล้วก็สลับขยับไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้ว่าไหลเอื่อยเอื่อยเอื่อยนะมันบางครั้งมันนิ่งเลยอ่ะติดอ่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็น่าจะเหลือเลนเดียวอ่ะผมว่านิ่งแบบเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าเลนไหนต่างหาก ปวดขาหมดแล้วเนี่ย อ้าว สองเลนนู้นเขาก็ไปเร็วเลย อ่ะเลนขวานี่ทำไมนิ่งเลยอ่ะ โอ้เลนขวานิ่งเลย